แซ่บ โคตรเลย กินผู้เดียวได้ไหมได้โอ้ พริกของเราดูสิใส่หมดกระป๋องนี่ก็จักจังไดแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวในสิพามากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าด้วยจ้าพี่น้องโอ้ย บ่วงฉันก็จมคักจมแน่แท้เนาะ บ่เป็นหยังละมือเจ้าของด้วยจ้าพี่น้องนะ เออเจ้าพี่น้องโคตรๆเลย กินผู้เดียวได้ไหมได้ นี่พี่น้องจ๋า เสียดายพอละ ใส่น้ำหลายเนาะ ขั้นตอนนั่นกะ โอ้ พริกของเราดูสิใส่หมดกระป๋องนี่ก็จักจังไดแล้วพี่น้อง ปูนซาวน้ำปลาร้าแล้วก็ อืมพี่น้องเบิ่ง เอาบ่พอพริกก็ใส่พี่น้อง ใหญ่ใส่นี่ล่ะ ให้พี่น้องอยากนำเนาะ มาจากพี่น้องมื้อนี้ก็ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า หอยแมงภู่ด้วยจ้ามามาผักข้าวก็มีมักตัวผู้จ้ะพี่น้อง โอ้ย กินจังไดมันแซ่บเนาะกินจังซี่หรอ ต้องซาว อืม แซ่บ แซ่บ แซ่บคือเก่าแล้วพี่น้อง อืม อืม ข้างล่างมีกระเพราพี่น้อง เดี๋ยวก็ว่าช่วงนี้สาวในกินแต่ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า ช่วงนี้งานบ่ค่อยมีพี่น้องประหยัดไปก่อน อืม เดินเข้าตา อืม วันนี้กินใต้ต้นมะม่วงน้อย อืม ตักกินลูกเนาะ เธอก็ใช้มือเธอก็ใช้บ่วง อืม อืม น้องชายก็จะไปจ้ะ บอกมา อืม อืม เมนูนี้เฮ็ดกินง่ายพี่น้อง แล้วก็ใส่งบน้อย ซื้อผักยี่สิบบาทก็คุ้มละขนมจีนสิบห้าบาท บ่เห็นมาก โอ้โห ดู เบิ่งพี่น้อง อืม บ่มีผู้ใดย่างมาแล้วเนาะ อืม เนมหาน้องชายอ่ะ ขนมจีนบักลายพี่น้อง อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยังเหลือตรงไว้ไว้ให้น้องชายด้วยค่ะน้องเลือกมักตัวคู่อาถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็เจ้าในก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวในนี้เด้อจากพี่น้องอ่ะกับขบัดสวัสดีค่ะ